พร้อมสนุกกันไหม มาสนุกด้วยกันสิ
ยิ้มยิ้มยิ้มแล้วเรามาเล่นด้วยกัน เจอกับฉันมาที่สนามสนุก ลุกลุกลุกไม่ต้องมาทำเขินอาย จะเล่นอะไรก็ได้ มาที่สนามสนุก พวกเราจะตามไป ไปสนามสนุก
ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ
ไปสนามสนุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ทาครับ
พี่ริบบิ้นค่ะ
ได้เวลาสนุกสนาน
กับสนามสนุ
กับสนามสนุก
ก มาเลย สวัสดีค่ะ เลย
มาเลยมาเลย มาเลยเย
ดีมาก
้
ยืนตรงนี้เลยครับ
มานี่เลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดี
และวันนี้วีซ่า เจสสิก้า ไทเกอร์ โตเตยังคงอยู่กับเพื่อนๆอีกเช่นเคย แล้วพวกเขาจะพาเพื่อนๆมาเล่นอะไรสนุกๆกันอีกบ้าง ไปดูกันเลย ช่วง เล่นสนุก
ทั้ง 4 คนนี้นะคะ วันนี้เราได้ทำความรู้จักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงเล่นสนุกค่ะ น้องๆพกกิจกรรมสนุกๆมาเล่นโชว์พวกเรากันวันนี้
อ๋อเหรอครับอะไรครับอะไรครับพี่ไทยอยากดูแล้วพี่ไทยอยากดูแล้วครับ
วันนี้เราเริ่มต้นจากน้องตัวเล็กสุดของเราก่อนดีกว่า น้องเจสสิก้า วันนี้มีอะไรมาโชว์ให้พวกเราดูกันคะ
มีวาดรูปมาโชว์ค่ะ
เห็นได้ข่าวว่านอกจากวาดรูปเดี๋ยวจะเล่าเป็นนิทานให้ฟังด้วยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โหอยากดูนิทานของน้องเจสสิก้า
เอาเลยค่ะ
ทางบ้านอยากดูไหมครับ
อยากดูแล้วใช่ไหม
อยากดูใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
วันหนึ่งมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนางเงือก
แป๊บหนึ่งนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นนางเงือกครับ
นี่นางเงือกต้องมีอะไร
อ๋อพอนี่มีนี่อันนี้คืออะไรครับผมน้องเจสสิก้านี่คืออะไรคะ
หางค่ะ
อ๋อเป็นหางอ๋อนางเงือกเป็นปลาใช่ไหมอ๋อนางเงือกเป็นปลาแล้วไงต่อคะ
มี
แล้วทีนี้เสร็จนางเงือกนั้นได้เจอ กับปลาฉลาม
ปลาฉลามไหนครับปลาฉลามอยู่ไหนครับ
อันนี้คือหางค่ะ
หางยังขนาดนี้ตัวขนาดไหนครับโอ้โห
โอ้
ครับผมยังไงต่อครับ
ปลามาช่วยนางเงือก มีชื่อบูบูกับเตลี่ แล้วก็ฟาน่า แล้วก็อูดี้ปลาฉลามสองตัวก็วิ่งหนี นางเงือกดีใจ
นางเงือกดีใจโอ้โหยิ้มนี่ยิ้มแป้นเลยครับ แล้วไงต่อคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นนางเงือกเขาก็มาหา น้องสาว น้องสาวอยู่ที่กลางหมู
แล้วไงต่อครับ
จบแล้ว
จบอย่างมีความสุข
ทั้งสองก็อยู่กันอย่างมีความสุขตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
น้องไทเกอร์วันนี้มีอะไรมาเล่นสนุกให้พวกเราดูกันคะ
จะมาเตะฟุตบอลครับ
เตะฟุตบอลเตะคนเดียวเหรอครับ
เปล่าครับจะมีพี่ฮอกกี้มาด้วย
โอ้พี่ฮอกกี้จะเตะกับน้องไทเกอร์ด้วย
รู้แล้วอยู่รู้แล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอย่ายอมอย่ายอมแพ้ครับไทเกอร์โอ้โหไทเกอร์มาแล้ว โอ้โห ไทเกอร์ อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งจ้า
เอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะได้เห็นน้องๆเล่นสนุกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ถึงตาพี่ริบินอยากจะถามคำถามสนุกสนุกกันบ้างคำถามก็มีอยู่ว่า
คำถามมีอยู่ว่า
อะไรเอ่ยอยู่บนท้องฟ้า
อะไรเอ่ยอยู่บนท้องฟ้า
มีใครรู้บ้างมีใครรู้บ้างนกแต่ละตัวเนี่ยก็ร้องไม่เหมือนกันมีใครรู้บ้างว่านกร้องเสียงยังไงนะ จิ๊บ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 เหรอ
นกร้องจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บอ๋อนกมันร้องจิ๊บจิ๊บนี่มีท่าด้วย
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
อ๋อเสียงมันเล็ก
ใช่
มีนกบางตัวร้องเสียงใหญ่ด้วยนะ
ร้องยังไงคะพี่
โอ้กากากามีใครรู้ไหมครับตัวนี้นกตัวนี้คือนกอะไร จูกรูจูกรู
นก
โอ้นกฮูกร้องจูกรู
นี่
นกฮูกไม่ร้องจูกรูนกฮูกร้องฮูฮู นกแก้วก็ร้องแก้วแก้ว
เพนกวินอะ
เพนกวินร้องเพนกวินเพนกวิน
เอ๊ะใช่เหรอเนี่ย
ใช่
เห็นน้องๆบอกว่านกเนี่ยร้องได้หลายเสียงทำให้พี่ริบินเนี่ยอยากจะพาน้องๆมารู้จักกับเพลงเพลงหนึ่งในช่วงดนตรีแสนสนุก
ช่วงดนตรีแสนสนุก
เอาละค่ะก่อนที่เราจะร้องเพลงไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยร้องเพลงตามพี่ริบินส่วนน้องๆทางบ้านนะคะก็สามารถร้องตามพี่ริบินไปพร้อมๆกับเพื่อนๆได้เลยโอเคไหม โอเค
ไหมโอเคนะครับโอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
1 2 3จิบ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 ร้องเลยจิบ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 จูกรูจูกรู
จูกรูจูกรู
กากากาอ้าว
กากากา
จิบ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 
จิบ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 
เจ้า นกกระจิบมันบินหารัง
เจ้านกกระจิบมันบินหารัง
จูกรูจูกรู
จูกรูจูกรู
นกเขาคันคูร้องหาคู่มัน
นกคันคูร้องหาคู่มัน
อ้าวกากากาไป
กากาก
กาบินมาแล้วส่งเสียงดัง
กาบินมาแล้วส่งเสียงดัง
มามาสิลองฟัง
มามาสิลองฟัง
ขันไพเราะจัง
ขันไพเราะจัง
เสียงหวานจับใจ
เสียงหวานจับใจ
โอ้ยเก่งมาก คราวนี้ค่ะต้องมาพร้อมกับดนตรีและท่าทาง
เดี๋ยวพี่ทาจะมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงครับพี่ทาจะเป็น conductor นะ
คืออะไร
เคยเห็นวงดุริยางค์หรือวงซิมโฟนีไหมครับจะมีเครื่องดนตรีหลายอย่าง
โอ้โห อุปกรณ์มา
อุปกรณ์มาแล้วพี่ทาจะต้องขอมีโบก่อนนี่แล้วก็จะมีไม้ conductor เอาไว้ควบคุม ถ้าไม้นี้ส่งไปที่ใครคนนั้นก็จะทำเสียงดนตรีนั้นเหมือนเตือนว่าตาเธอเล่นแล้วนะตาเธอเล่นแล้วนะหรือว่าเล่นพร้อมๆกันนะ
โอเค
เอาละครับเดี๋ยวพี่ทานะครับจะแบ่งน้องๆเป็น3กลุ่มครับนี่3กลุ่มก็คือกลุ่มแรกก็จะเป็นนกจิ๊บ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 อันไหนทำท่าจิ๊บจิ๊บจิ๊บสิครับกลุ่มแรกจิ๊บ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 มีขามาด้วยจิ๊บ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 อันที่สองครับนกจูฮุกกรูครับ
จูกรูจูกรู
โอ้โห อุ้ยไพเราะมากอันที่สามครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
ถ้าพร้อมแล้ว เพลงมาเลยครับ
จิ๊บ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  จิ๊บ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 
เฮ้ย
จูกรูจูกรู กา กา กากากา จูกรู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  จิ๊บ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 เจ้านกกระจิบมันบินหารังจูกรูจูกรูนกเขาคันคูร้องหาคู่มัน กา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 บินมาแล้วส่งเสียงดัง มามาสิลองฟังขันไพเราะจังเสียงหวานจับใจ จิ๊บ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  จิ๊บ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  จูกรูจูกรู กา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  จูกรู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  จิ๊บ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 เจ้านกกระจิบมันบินหารังจูกรูจูกรูนกเขาคันคูร้องหาคู่มัน กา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 บินมาแล้วส่งเสียงดัง มามาสิลองฟังขันไพเราะจังเสียงหวานจับใจ จิ๊บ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  จิ๊บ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 
เรา
จูกรูจูกรู กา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 
เย้นกบินมาเกาะที่เดิมเล
แล้วก็นกตบมือให้ตัวเราเอ
ย โอ้โห
ง
ไม่น่าเชื่อนะครับแม้เสียงจะมีความต่างแต่พอมารวมกันแล้วไพเราะจับใจมากเลยนะครับผม
ใช่แล้วล่ะค่ะในช่วงต่อไปค่ะน้องๆจะต้องอยากเจอแน่เลยเรามีเรื่องราวน่าผจญภัยในดินแดนแสนสนุกมาฝากน้องๆกันค่ะ
น้องๆอยากดูไหมครับโอ้โหอยากดู
โอ้ เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
น้องๆทางบ้านอยากดูไหมครับ
อยากดู
โอ้โหมีเสียงแทนทางบ้านด้วย
ถ้าอยากดูกันแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับนิทานสนุกๆกันในช่วง ดินแดนแสนสนุก
เด็กๆ คะ ตอนนี้ปุยฝ้าย ตังเม ทองม้วน ต้มมัดรอพวกเรากันอยู่ที่ดินแดนแสนสนุกแล้ว พร้อมไปเจอพวกเขาแล้วหรือยัง
พร้อมไหมครับ
โอ้
โอ้ย
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดินแดนแสนสนุกกันเลยดีกว่า
ณดินแดนแสนสนุกยังคงมีเรื่องราวต่างๆมากมาย มาดูกันสิว่า วันนี้จะมีเรื่องสนุกๆอะไรบ้าง
เอ๊ะ ตะกี้ก็วางไว้ตรงนี้นี่นา ช่างเถอะ ค่อยไปเอาใหม่ก็ได้
อ้าวหายไปไหนแล้วนะ
กำลังเล่นอะไรอยู่ละต้มมัดท่าทางน่าสนุกจัง
ไม่ได้เล่น ฉันกำลังหาพู่กันอยู่ เมื่อกี้ยังวางอยู่ตรงนี้แท้ๆไม่รู้หายไปได้ยังไงอะ
ของหายเหรอ เฮ้อเหมือนฉันเลย ฉันวางกล้วยไว้หน้าบ้านอยู่ดีๆนะมันก็หายไป
เหมือนกันเลยฉันวาดรูปอยู่ดีๆหันกลับมาอีกทีพู่กันก็หายไปแล้ว
หรือว่ามีใครมาแกล้งเรา
ขโมย
ทองม้วนทำไมไม่ใช้หลอดล่ะดื่มแบบนี้ปากก็เลอะเทอะหมดพอดี
ก็มันไม่มีหลอดนี่นา
ทำไมจะไม่มีเมื่อกี้ฉันเพิ่งเอาหลอดออกมาแท้ๆ
แต่ตอนที่ฉันดื่มอ่ะมันไม่มีหลอดจริงๆนะ
เอ๊ะ แปลกจริง ถ้าเธอไม่เห็นหลอด แล้วใครมาเอาไปล่ะ
จริงสิ ฉันมาหาเธอเพื่อจะถามอะไรบางอย่าง
ไม่ต้องร้องนะแสบนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวไม่นานก็หายเอง เอ๊ะ สำลีหายไปไหนนะ
ทำอะไรอยู่เหรอตังเม
ฉันน่ะทำแผลให้ลูกหมาตัวหนึ่งแล้วก็
แย่แล้วแย่แล้วตังเมมีขโมยอยู่ในดินแดนแสนสนุกของพวกเรา
กล้วยของฉันหายไป
หลอดดูดน้ำของฉันก็หายไปอ่ะ
ผู้การวาดภาพของฉันก็หายไป เธอเป็นคนเอาไปหรือเปล่า
เธอเป็นคนเอาไปหรือเปล่า
เดี๋ยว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 นะ ฉันอยู่ที่บ้านตลอด จะไปเอาของพวกเธอได้ยังไง และที่สำคัญน่ะ สำลีทำแผลของฉันก็หายไปด้วยอ่ะ
ถ้างั้น ก็พวกเธอคนใดคนหนึ่งต้องเป็นคนเอาไปแน่ๆ
ฉันเปล่านะ
ฉันเปล่านะ ฉันจะเอาของเธอไปทำไม กล้วยฉันก็หายไปเหมือนกันน่ะ
พอพอพอเถอะถ้าพวกเธอทั้งสามคนกับฉันไม่ใช่คนเอาไป ก็แปลได้อย่างเดียวว่าจะต้องมีคนอื่นเอาไป ส่วนจะเป็นใครเราต้องมาคิดกันอีกทีหนึ่ง ฉันรู้แล้ว ว่าใครเอาของพวกเราไป
ตังเมบอกว่าเขารู้แล้วว่าใครเป็นคนเอาไป แล้วพวกเธอล่ะเด็กๆรู้ไหมว่าใครเป็นคนเอาไป ขนนกนี่
หมายความว่า มีคนเอาขนนกมาแลกกับสำลีของเธอ
ไม่ใช่ ตังเมตั้งใจจะบอกว่าสงสัยว่านกจะเป็นคนเอาไปต่างหาก
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ถ้างั้นเราไปตามหาของของเราได้จากที่ไหนล่ะ
ฉันมีวิธี
<laughs> ตังเม เธอแน่ใจเหรอ ว่าวิธีนี้จะได้ผล
ต้องได้ผลสิ ฉันน่ะคำนวณดูแล้ว เจ้านกหัวขโมยอ่ะน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
แต่ถ้าจับตัวนกมาได้แล้วอ่ะเราจะได้ของของเราคืนมาได้ยังไงล่ะ
ฉันก็สงสัยเหมือนกัน แต่ตังเมคงวางแผนไว้หมดแล้ว ใช่ไหมตังเม
จริงสิ ฉันลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลยอะ
อ้าว
ถ้างั้น เราคงต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อยแล้วล่ะ
จะได้ผลไหมเนี่ย
เงียบก่อน
ไปจับนกนั่นกันเร็ว
ไม่ต้อง เดี๋ยวรอดูกันต่อไป ตอนนี้แหละรีบตามเข้าไปเร็ว แต่เดี๋ยวก่อน อย่าให้มันรู้ตัวนะ
โอ้ย ในที่สุดก็ตามทัน
นั่นเจ้านกหัวขโมยบินขึ้นไปโน่นแล้ว
เจ้านกบินขึ้นบนต้นไม้ไปแล้ว แต่ใครจะรู้บ้างว่าเขาคาบเอาสำลีขึ้นไปทำอะไร
ทองม้วน เธอช่วยปีนขึ้นไปดูนั่นหน่อยสิว่าเจ้านกเอาสำลีขึ้นไปบนต้นไม้ทำไมอ่ะ
นกนั่นเอาสำลีมาทำรังนกฉันเห็นหลอดกับพู่กันของพวกเธอด้วย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง พ่อนกอ่ะทำรังไว้สำหรับลูกนกที่กำลังจะเกิดไง
ถ้าอย่างนั้นฉันไม่เอาพู่กันคืนแล้ว ฉันยกให้นะ เจ้านกน้อย
ฉันก็เหมือนกัน ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่นนะจ๊ะ
ถ้างั้นพวกเราก็ไปกันเถอะอือฮึ
เดี๋ยวนะ เจ้านกนั่นเอาหลอดพู่กันแล้วก็สำลีไปทำรังนก แล้วกล้วยของฉันล่ะ
ก็คงเอาไปทำรังนกเหมือนกันนั่นแหละ อย่าหวงของไปหน่อยเลยทองม้วน ปะ เราไปเล่นกันเถอะ
แต่ตอนที่ปีนขึ้นไปดูฉันไม่เห็นมีกล้วยของฉันเลย
ที่แท้ กล้วยของทองม้วนก็ไม่ได้ถูกนกน้อยเอาไป แต่เป็นฝีมือของสุนัขที่หาอาหารมาให้ลูกที่บาดเจ็บต่างหาก ในดินแดนแสนสนุกยังมีเรื่องราวสนุกๆอีกมากมาย โปรดติดตามในโอกาสต่อไป
เอาละจบแล้ว โอ้น่าสนใจมากเลย
หนูบอกแล้วว่าเขาเอาไปทำรังน
อ๋อใช่ใช่
ก
สรุปเจ้านกน้อยเอาไปทั้งหลอดพู่กันสำลีเอาไปทำเป็นรังนกบนต้นไม้แล้วสุดท้ายใครจำได้ว่ากล้วยไปตกอยู่กับใครแล้วนะ
ใช่
ไปตกอยู่กับสุนัขที่เอาให้ลูกที่บาดเจ็บ
โอ้ยจำแม่นมากถูกต้องเลย
โอ้ถูกต้องถูกต้องอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ค่ะแต่แน่นอนค่ะดินแดนแสนสนุกยังมีเรื่องราวอีกเยอะเลยเราสามารถติดตามได้ในสัปดาห์หน้าแต่ช่วงต่อไปสนุกแน่นอนมีอะไรคะพี่ทา
มีช่วงศิลป์สนุกครับโอ้ เราจะได้ทำงานศิลปะครับ
ตอนนี้นะคะน้องๆน่าจะพร้อมทำงานศิลปะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วน้องๆทางบ้านถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงหน้ากับช่วงศิลป์สนุกจ้า
เย้
ช่วงศิลป์สนุก
ในช่วงศิลป์สนุกวันนี้นะคะน้องๆจะมาได้ทำนกในจินตนาการของตัวเองน้องๆพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
น้องๆที่บ้านนะคะก็สามารถดูวิธีการทำของพวกเราแล้วก็ลองทำตามกันที่บ้านได้ด้วยนะ
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ถาอธิบายดีกว่าว่าทำยังไง
ถ้าทำเสร็จแล้วจะกลายเป็นนกอย่างนี้ครับ
ว้าวโอ้ยบินได้
ด้วยบินไปเลย
สัปดาห์นี้พี่ริบบิ้นจะพาน้องๆมาประดิษฐ์เจ้านกน้อยที่หน้าตาน่ารักแบบนี้กันนะคะถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปทำกันเลย ขั้นตอนในการทำเจ้านกน้อยนี้ต้องใช้กรรไกรด้วยให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะอย่าตัดเองนะ อุปกรณ์ที่ใช้ประดิษฐ์เจ้านกน้อยมีดังนี้ค่ะ กระดาษ A4 สี เทปใส กาวไม้ไอศครีมกรรไกรไม้ลูกโป่งดินสอแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจาก ให้น้องๆคว่ำมือลงแล้ววางไปบนกระดาษ จากนั้นใช้ดินสอลากตามมือของตัวเองแบบนี้นะคะเสร็จแล้วให้น้องๆพลิกมือขึ้นวางลงไปบนกระดาษอีกครั้งแล้วก็ใช้ดินสอลากตามมือของตัวเองเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้บนกระดาษของน้องๆก็จะมีรูปนกแบบนี้แล้ว ต่อมาใช้กรรไกรตัดตามรอยดินสอที่น้องๆวาดไว้ พอตัดเสร็จแล้วน้องๆก็จะได้กระดาษที่ออกมาเป็นรูปนกแบบนี้นะคะทีนี้ก็ได้เวลาตกแต่งเจ้านกน้อยแล้วล่ะค่ะ น้องๆสามารถตกแต่งได้ตามความชอบเลยนะคะ หลังจากที่น้องๆตกแต่งเจ้านกน้อยของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมานำไม้ลูกโป่งมาวางที่ด้านหลังของเจ้านกน้อย แล้วใช้เทปใสติดไม้ลูกโป่งกับเจ้านกน้อยไว้ด้วยกันแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเจ้านกน้อยของน้องๆก็สามารถบินได้แล้วล่ะค่ะ
นี่ เห็นไหมเหมือนเป็นนกยังทีนี้เอามือซ้ายหน่อยโอ้โหเก่งมากครับครับ
ว้านกจะเอียงหัวก็ได้นี่
เดี๋ยวเวลาวาดรูปก็จะวาดได้เด็กๆทางบ้านนะครับถ้าจะใช้กาวลาเท็กซ์นะครับไม่ต้องใช้เยอะมากนะครับอาจจะใช้ตรงขวานี่ก็ได้แต่นิดเดียวแต่นิดเดียวก็พอ
ข้างในมัน
สีส้มด้วย
เจ้านกกระจิบมันบินหารัง
คราวนี้
อภิธาขอยืมมือเจสสิก้าเป็นของพิธานะ
แปะกาวที่ลูกตาแล้วก็ปะลงมาบนตัวนกเลย
โอเคได้แล้ว
กาบินมาแล้วส่ง
เสร็จแล
เอาไม้เป็นสีอะ
เสียงดัง
้ว
ไรลูกเหลืองแดงน้ำเงิน
มาสิลองฟังคันไพเราะจังเสียงหวานจับใจ
โอ้ย
เอาละค่ะตอนนี้น้องๆทุกคนก็ประดิษฐ์นกในจินตนาการได้เรียบร้อยแล้วไหนนกของน้องๆค่อยๆบินขึ้นมาดูหน่อ
จุ๋ยอะจุ๋ยอะจุ๋ย
ยอ้าวนกของไทเกอร์เป็นยังไงล่ะนั่นน่ะ
นี่ นกของไทเกอร์ยังไม่ตื่นครับ
ขอดูด้วย นั่นนกปลุกนกของไทเกอร์หน่อยตื่นแล้วตื่นแล้ว
ไทเกอร์นกไทเกอร์ตื่นหน่อยครับเย้
นกของพี่ทาชื่อว่าอะไรคะ
นกของพิธาชื่อว่า
ขี้เลนี่เนี่ย
ชิเลเนเน่
ขี้เดเน่เน่โอ้ย
ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าน่ารัก
น่ารักด้วย
นกของไทเกอร์ชื่ออะไรครับ
นกไทเกอร์ล่ะ
นกสีเขียว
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 ชื่อมาจิ๊บ
นกของโตเต๋ล่ะครับ
โตเต๋ก่อนโตเต๋
รถไฟโชว์
นกไฟโชว์
โอ้โหดูมีพลังงาน
โอ้โห
นกไฟช็อตหรือนกไฟโชว์
นกไฟโชว์เลยครับ
ค่ะ นกของเจสสิก้าชื่อนกอะไรคะ
เจสสิก้าครับชื่ออะไรครับ
นกตบมือ
นกตบมือยังไงครับนกตบมือครับอ๋อนี่อันนี้ตบมือแปะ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 โอ้ย
โอ้ นกของวีซ่าล่ะคะ
ชื่อจุกรูค่ะ
จุกรูถ้าน้องๆไม่มีอุปกรณ์อันไหนนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์อันอื่นได้นะครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นของพี่ไม่มีไม้ลูกโป่งอันนี้พี่ก็เอาดินสอแทนก็ได้นะครับ
อ้าว โอ้ หลังจากน้องๆสร้างผลงานกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนกน้อยทั้งหลายก็น่าจะถึงเวลาที่ได้ไปบินสนุกกันในสนามสนุกแล้วงั้นเดี๋ยวเชิญพี่ทาพาน้องๆไปสนุกกันที่สนามสนุกตั้งนี้ได้เลย
พานกไปบินให้อิสรภาพเลยครับ
บินไปเลยบินไปเลยบินไปเลย ในสัปดาห์หน้าเราจะมาสนุกสนานด้วยกันกันที่สนามสนุกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นกน้อยไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับอภิธาลงว้าว
เจ้านกกระจิบมันบินหารังจุกรู จุกรูนกเขาพันกูร้องหาคู่มัน
นกไปอยู่
กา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 บินมาแล้วส่งเสียงดัง มาสิลองฟังคันไพเราะจังเสียงหวานจับใจ